ฟังด่วนโมริยาสึเริ่มโดนไล่ส่งผลถึงอิชิอิจริงไหมหลังญี่ปุ่นรับเสียหน้าหนักตกรอบ 8 ทีมเอเชียนคัพเกินจะรับไหว ส่วนศุภณัฏฐ์อยากมาช่วยทีมชาติไทยลุ้นไปโอลิมปิกแต่ต้องลุ้นหนักเกิดอะไรขึ้นติดตามได้ในคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยนะครับคลิปนี้ก่อนเข้าสู่เนื้อหาแนะนำนี่เลยนะครับเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเนพัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆโปรตีนเน้นๆเกรเนพัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่น15 บาทขายแล้วใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm นะครับคลิปนี้มาพูดถึงเรื่องราวของทีมชาติญี่ปุ่นกันอีกหนึ่งคลิปเลยกันนะครับคุณผู้ชมหลังจากพวกเขาเนี่ยไปไม่ถึงฝันนะครับตกรอบ 8 ทีมฟุตบอลเอเชียนคัพด้วยการแพ้อิหร่าน1-2 สิ่งที่ทำให้แฟนบอลญี่ปุ่นและสื่อญี่ปุ่นเดือดกันหนักคือเรื่องของรูปเกมในวันที่แพ้อิหร่านโดยเฉพาะในครึ่งหลังเกมรับหลวมพลาดกันง่ายๆเกมลุกไม่มาเกมเป็นรองหนักมาก ก็ตกรอบซึ่งถ้าดูจากฟอร์มของญี่ปุ่นในเอเชียนคัพผลเนี้ยก็สมควรที่จะตกรอบ 8 ทีมนะครับเพราะฟอร์มไม่ดีเลยสักนัดซึ่งมันสร้างผลกระทบหนักมากเพราะญี่ปุ่นเนี่ยเขาออกตัวแรงนะเขาหวังจะเป็นแชมป์เอเชียนคัพหนนี้เพื่อประกาศศักดาว่าเขาเนี่ยคือ number one ของเอเชียเพราะเขาประกาศมาตลอดว่าเขาเนี่ยคือ King of Asia เขาคือเบอร์หนึ่งของเอเชียนึกถึงเอเชียต้องนึกถึงทีมชาติญี่ปุ่นประมาณนั้นแต่คุณผู้ชม จะเป็น ระดับหนึ่งของเอเชียได้ยังไงเมื่อญี่ปุ่นเองเนี่ย ปรากฏว่าเขาเนี่ยไม่ได้เป็นแชมป์เอเชียนคัพรวมปีนี้นะเป็นปีที่ครั้งที่ 3 ติดต่อกันแล้วเท่ากับว่าญี่ปุ่นเนี่ย ไม่ได้เป็นแชมป์เอเชียนคัพมาแล้ว 12 ปีครับคุณผู้ชม บวกกับ ในเอเชียนคัพผลเนี้ยถ้าใครได้ดูฟอร์มของทีมชาติญี่ปุ่นเนี่ย ยังห่างไกลกับคำว่าเป็นเบอร์หนึ่งของเอเชียเมื่อคุณเจอทีมระดับเอเชียปรากฏว่าผลงานเนี่ยแพ้อิรัก แพ้อิหร่าน เจอเวียดนามกับอินโดนีเซีย ญี่ปุ่นยังเสียประตูเลยอ่ะนี่คือสิ่งที่แฟนบอลญี่ปุ่นสื่อญี่ปุ่นตั้งคำถามแล้วก็โจมตีการทำงานของโมริยาสึแล้วก็วิจารณ์ฟอร์มการเล่นของนักเตะหนักมากผมบอกเลยว่ามันสร้างเอฟเฟกต์นะเพราะญี่ปุ่นเนี่ยเขาคาดหวังตัวเองว่าจะเป็นแชมป์ฟุตบอลโลกใช่ไหม อยากจะไปเป็นแชมป์อยากจะไปให้ได้ไกลที่สุดแต่ในระดับเอเชียพวกเขายังไม่สามารถเป็นแชมป์ได้รวมไปถึงวิธีการเล่นต่างๆยังไม่ได้แลดูเหนือกว่าเพราะฉะนั้นหลังจากนี้เดี๋ยวไปเจอทีมระดับโลกเนี่ยก็ยังคงเหนื่อยเหมือนเดิมเข้าใจปะมันเห็นปัญหาเยอะมากๆสำหรับญี่ปุ่นในเอเชียนคัพหนล่าสุด มันทำให้เกิดเครื่องหมายคำถามเกี่ยวกับอนาคตของฮาจิเมะโมริยาสึนะครับเฮดโค้ชทีมชาติญี่ปุ่นคนปัจจุบัน ถึงแม้ว่าโมริยาสึจะพาทีมชาติญี่ปุ่นโชว์ผลงานดีในบอลโลก แล้วก็ในเกมอุ่นเครื่องเนี่ยโอ้โหฟอร์มโหดชนะต่อเนื่อง แต่ปรากฏว่าในเอเชียนคัพเนี่ย โอ้โหโมริยาสึต้องยอมแล้วสอบตกอย่างชัดเจนนะครับ มันทำให้เกิดเสียงจากแฟนบอลเริ่มที่จะตั้งคำถามแล้วมองว่าโมริยาสึอาจจะไม่ดีพอในการทำทีมชาติญี่ปุ่นแข็งแกร่งมากกว่านี้ หรือลุ้นไปเป็นแชมป์บอลโลก ก็เริ่มมีกระแสให้อยากเปลี่ยนใช่ไหมคุณผู้ชม และปรากฏว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย คุณผู้ชมแฟนๆใน channel ต้องซุยเนี่ยมันก็ถามกันมาเยอะว่าเฮ้ย ญี่ปุ่นเนี่ย ถ้าเกิดเขาเปลี่ยนโมริยาสึเนี่ย เขาจะใช้ใครเป็นโค้ชบ้างจะเอาอิชิอิเราเนี่ยกลับไปเป็นโค้ชทีมชาติญี่ปุ่นหรือเปล่า หลังจากอิชิอิก็เคยสร้างผลงานที่ดีในฟุตบอลเจลีกแล้วก็โอ้โหดูเกมรับของทีมชาติไทยในเอเชียนคัพสินี่คือทีมที่ ranking ไม่สูงนะแต่เกมรับยอดเยี่ยมมากเสียประตูน้อยกว่าญี่ปุ่นอีก แฟนบอลก็เป็นห่วงและสัญญาของอิชิกับทีมชาติไทยก็ไม่ได้ยังไม่ได้เซ็นสัญญาเป็นทางการในการคุมทีมชาติไทยระยะยาวใช่ไหมแฟนมันก็เป็นห่วงญี่ปุ่นจะเอากลับไปหรือเปล่าเรื่องนี้สบายใจได้นะครับผมพูดเลยว่า ญี่ปุ่นเขาไม่ได้สนใจอิชิอิถึงแม้ว่าจะเปลี่ยนโมริยาสึผมว่าเขาคงเอาโค้ชต่างชาติหรือไม่ก็พวกเนี่ยโทรุโอนิกิหรือโค้ชต่างชาติในฟุตบอลเจลีกเพราะฉะนั้นอิชิไม่ได้อยู่ใน choice ของทีมชาติญี่ปุ่นเลยเท่าที่ผมไปถามสื่อญี่ปุ่นมาสบายใจได้อิชิจะคุมทีมชาติไทยยาวๆแน่นอนครับคุณผู้ชมส่วนเรื่องของการปลดโมริยาสึล่าสุดเขายังไม่มีแผนปลดโมริยาสึนะครับคุณผู้ชมแฟนบอลอาจจะไล่อาจจะวิจารณ์แต่ทางฝั่งของสมาคมฟุตบอลญี่ปุ่นเนี่ยออกมายืนยันเลยเป็นทางฝั่งโคโซทาจิมะเขาประกาศชัดเจนนะครับเขาบอกว่า เราต้องเก็บผลการแข่งขันเอเชียนคัพเป็นบทเรียนขอบคุณทุกคนที่ทำงานหนักบอกตามตรงอิหร่านเหนือกว่าญี่ปุ่นจริงๆโดยเฉพาะครึ่งหลัง เขาเนี่ยไม่ได้คิดเรื่องที่จะปลดโมริยาสึออกจากการเป็นเฮดโค้ชทีมชาติญี่ปุ่นเลยก็ลองคิดภาพโมริยาสึพาญี่ปุ่นชนะเยอรมันและสเปนมา ส่วนเรื่องการตกรอบมันเกิดขึ้นได้ในฟุตบอลชิงแชมป์เอเชีย เราต้องใช้โอกาสนี้ทำให้โมริยาสึได้บทเรียนและทำญี่ปุ่นได้ดีขึ้นนี่ประมาณนี้เลยก็พูดง่ายๆว่าญี่ปุ่นเขาไม่ใช่ทีมที่จะเปลี่ยนโค้ชง่ายๆครับคุณผู้ชมเขามีแผนระยะยาวแล้วเขาก็เชื่อมั่นในแนวทางนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ใช้งานโมริยาสึต่อแน่นอนคราวนี้ก็ขึ้นอยู่ที่ว่าโมริยาสึจะพัฒนาตัวเองเนี่ยยังไงและจะยกระดับญี่ปุ่นยังไงให้แข็งแกร่งมากขึ้นกว่าเดิมนะเพราะก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ถ้าเกิดอยากจะไปประสบความสำเร็จในฟุตบอลโลกไปให้ได้ไกลกว่ารอบ16ทีมทะลุรอบรองรอบชิงเนี่ยผมว่าโมริยาสึอาจจะต้องเก่งกว่านี้ในเรื่องของแท็กติกวิธีการ การแก้เกมต่างๆแต่ผมเชื่อว่าคนญี่ปุ่นสุดท้ายเดี๋ยวเขาก็จะแข็งแกร่งขึ้นจริงๆเชื่อผม อ่ะก็สบายใจได้นะสำหรับแฟนๆบอลชาวไทยที่กลัวว่าอิชิจะกลับไปทำงานในญี่ปุ่นหรือเปล่าไม่ต้องกลัวนะครับอิชิจะอยู่คุมทีมชาติไทยต่อยาวๆแน่นอนเพราะว่าญี่ปุ่นเขาก็ไม่ได้มีแผนดึงอะไรกลับมาด้วยนะ ก็นั่นแหละ แต่ญี่ปุ่นนี่ผมบอกเลยว่าการพ่ายแพ้ ในฟุตบอลเอเชียนคัพตกรอบ8ทีมมันสร้างเอฟเฟกต์หนักมากจริงๆนอกจากนี้นะครับยังมีคำพูดของโคอิตาคุระนะ นักเตะที่ เป็นคนที่โดนโจมตีหนักมากในเกมที่แพ้อิหร่านเป็นกองหลังที่ลูกแรกก็เสียเขาลูกที่2ก็เสียลูกที่2เนี่ยเป็นคนทำจุดโทษลูกแรกนี่ วิ่งลายไม่ค่อยดีแต่ลูกแรกก็จะโทษโคอิตาคุระได้ไม่เต็มที่นะเพราะว่าเซออนซูซูกิมันก็ออกบอลพลาดอ่ะ โคอิตาคุระเปิดใจก็บอกว่าเขารู้สึกเสียใจที่ทำให้ญี่ปุ่นตกรอบ เขาน่าจะทำผลงานได้ดีมากกว่านี้เขาบอกว่าเขาเนี่ยเป็นสาเหตุที่ทำให้ทีมแพ้เพราะเขายืนเกมรับไม่ดี อิตาคุระพูดเลยบอกว่าเขาไม่เคยทำผลงานได้ย่ำแย่แบบนี้มาก่อนมันแสดงเห็นว่าเขายังขาดความแข็งแกร่ง เขาต้องใส่ใจการเล่นฟุตบอลให้มากขึ้นหากผลงานของเขายังเป็นแบบนี้ต่อไปเขาก็คงไม่รู้สึกว่าตัวเองคู่ควรกับการได้ลงสนามให้กับทีมชาติญี่ปุ่นโอ้โหนี่ครับคือความเป็นญี่ปุ่นนะคือยอมรับว่าตัวเองไม่ดี และต้องให้ดีกว่านี้โอ้โหสุดๆครับขณะที่เซลซูซูกิกันหน่อยประตูที่ก็โดนวิจารณ์หนักเหมือนกันนะ ออกบอลเนี่ย ก็ไม่ค่อยดีนะก็ยังพลาดเยอะแล้วก็เซฟก็ไม่ค่อยดี ซูซูกิบอกเลยนะครับเขาบอกว่าแน่นอนเขาอยากจะพาทีมเป็นแชมป์แต่ รู้สึกว่าครั้งนี้พลาดไป นี่คือทัวร์นาเมนต์ที่เขาไม่สามารถทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันได้เลยไม่สามารถช่วยทีมชาติญี่ปุ่นได้หลังจากนี้หน้าที่ของเขาคือ ต้อง ผ่านเสียงวิจารณ์และกลับไปสู้ต่อเติบโตพัฒนาความสามารถและกลับมาช่วยทีมชาติญี่ปุ่นให้ได้อีกครั้ง นี่ก็เป็น mindset ของทีมชาติญี่ปุ่นนะครับนี่คือเรื่องใหญ่ของเขานะแต่พวกเขาก็มี mindset ที่ดีนะเชื่อมั่นในแนวทางผิดพลาดยังไงก็พร้อมจะแก้ไขเพื่อจะกลับมาทำให้ตัวเองแข็งแกร่งกว่าเดิมเดี๋ยวรอดูญี่ปุ่นหลังจากนี้จะแข็งแกร่งกว่าเดิมหรือเปล่านะครับเรียกได้ว่าเอฟเฟกต์หนักจริงนะสำหรับการตกรอบเอเชียนคัพ จากนั้นขยับไปอัปเดตทีมชาติไทยกันหน่อย ทีมชาติไทยชุดU23 ของเราเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีโปรแกรมลุยโอลิมปิกคัดเลือกโอลิมปิกนะ ก็เป็นชิงแชมป์เอเชียครับในคราวนี้ชิงแชมป์เอเชียเนี่ยจะเกิดขึ้นระหว่างวันที่15 เมษายนจนถึง3 พฤษภาคม แต่รายการนี้มันสำคัญคืออะไรรู้ไหมคุณผู้ชม มันไม่ตรงกับ FIFA Day ไง และที่สำคัญคือทางฝั่งไทยลีกก็ไม่ได้จัดโปรแกรมหลีกทางให้รายการนี้ด้วย เพราะฉะนั้นมันมีสิทธิ์ที่สโมสรจะไม่ปล่อยตัวนักเตะมาเล่น อันนี้คือเรื่องใหญ่ฮะ แต่ผมเชื่อว่าต้องมีการพูดคุยกันอีกรอบ และหนึ่งในนักเตะที่คาดว่าจะเป็นตัวหลักของทีมชาติไทย U23 ในการลุ้นไปโอลิมปิก ก็คือเจ้าแบงค์ศุภณัฏฐ์เหมือนตาครับคุณผู้ชม มีรายงานว่าเจ้าแบงค์เนี่ยอยากมาช่วยทีมชาติไทยในการลงเล่นชิงแชมป์เอเชียพร้อมลุ้นไปโอลิมปิกอย่างมาก เรื่องนี้โค้ชหละอิสระศรีทะโลได้เปิดใจผ่านบอลไทยสแตนก็บอกว่า ศุภณัฏฐ์เนี่ยอยากมาเล่น กับทีมชาติไทยชุด U23 ในชิงแชมป์เอเชียเดือนเมษายนอย่างมาก เพราะว่าดูแล้วมีความหวังในการลุ้นไปโอลิมปิก แต่ก็ต้องรอคุยกับทางสโมสร เพราะต้องดูว่าช่วงนั้นเป็นยังไง ซึ่ง แบงค์เนี่ยจริงๆเขากำลังอยู่ในช่วงต้องพิสูจน์ตัวเองกับต้นสังกัด ซึ่งเป็นลีกยุโรปด้วย แต่จริงๆก็อยากให้มา เพราะโอลิมปิกก็เหมือนบอลโลกของเด็กรุ่นนี้ อยากให้น้องได้เล่นกับเพื่อนๆ แต่ก็ขึ้นอยู่ที่ผู้ใหญ่ของทางฝั่งลูเวนแล้วก็บุรีรัมย์จะคิดเห็นยังไง ซึ่งตัวแบงค์เนี่ยก็อยากมา ต้องรอดูต้องพูดคุยนะ เพราะตัวแบงค์เองเนี่ย พูดตามตรงว่า ถ้ามาในทัวร์นาเมนต์ที่ไม่ใช่ FIFA Day เนี่ยก็จะส่งผลกระทบต่อตำแหน่งในทีมโอ๊ตลูเวนของเขาเหมือนกันนะ ถ้ามองในแบบนี้ แต่เจ้าตัวเองก็อยากมา เพราะก็อยากจะพิสูจน์ว่าอยากจะพาทีมชาติไทยลุ้นไปโอลิมปิกให้ได้เดี๋ยวรอดูกันว่าสุดท้ายจะเป็นยังไงนะครับ เพราะว่ายังมีเวลา นู่นเดือนเมษายน แต่ก็ต้องพูดคุยกันแล้วนะ คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกันบ้างลองคอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนเข้ามาพูดคุยได้ในคลิปนี้ของ Channel ต้องซุยก็ฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วก็แนะนำนี่เลยนะครับเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่กระเดนพัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆโปรตีนเน้นๆกระเดนพัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่น15 บาทขายแล้วใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm คลิปนี้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ